มาดูแต่ก็รอบดึกอีกครับ เวทน่าชมน่าเล่นครับเวทเล็กๆนะครับ ป๋าหยัดค่ายจุฬาครับวันนี้ดึงตัวเน็ตไอดอลครับมา เป็นคู่ครับ ปะทะกับปรีดีสี่สิบสองครับฝั่งโน้น แลกเสิร์ฟแลกข้ามครับมีก้อง(เน็ตไอดอลครับแลกข้ามกับพี่เกดครับเสื้อแดงฝั่งโน้นครับ เปิดนะครับลูกแรกไปไหนแล้วครับ เตี้ยเตี้ยเตี้ย เตี้ยเตี้ย พี่ก้องจับมาดิพี่ก้อง โอ้โหมันใสขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห เอาครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ อืมครับดูครับต้องดูอยู่ที่ลูกทำของพี่ก้อง(เน็ตไอดอลนะครับว่า จะมงลงหรือเปล่าครับฝั่งโน้น มีราคาอีกแล้วนะครับนี่ครับตะกร้อน่าชมครับซื้อง่ายขายคล่องครับเวทแบบนี้ครับ สวัสดีพี่มาวินด้วยครับ
เจ้ามานั่งขอเจ้าเสียวเลี่ยมไหน
เอาครับหนึ่งต่อศูนย์ครับพี่ก้องเสิร์ฟครับ ไปเปิดไปไหนครับ สองต่อศูนย์ครับเอาครับ ฝั่งโน้นได้ทันยืดหรือเปล่าครับ หรือว่าดึงราคาครับ โอ้เรียกราคาครับไปดีสี่สิบสองครับ
ขาวขามมาก ว่ามาเที่ยวสองสามหมื่น เดี๋ยวชั่วข้าวนะแต่ว่าอย่ามันมาอยู่ตลอดเลยเวลากลับหนึ่งก็กลับไงเขียนไปขามเลย
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตจับพี่งามมาอีกห้าร้อย เหมือไม่อีกเหมือกับพี่งามอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาครับราคานิ่งครับสองต่อศูนย์ เสิร์ฟออกเลยครับโอ้โหพี่ก้องครับ อ่า เจาะช่องกลางครับ
สูงอย่างแง่กับสูงแล้ว
สองต่อศูนย์ครับพี่ก้องเน็ตไอดอลครับ โยงไปครับเกตเปิดหัวครับดูพี่งามเปิดไปข้างหลังอู้เอามาได้ครับ โอ้ยป๋าหยัดครับ รับไม่ทันครับเปลี่ยนทรงครับ โอ้ราคาอยู่ฝั่งปรีดีครับ ศูนย์ต่อสองครับ เปิดครับ ป๋าหยัดยังทันอยู่ครับพี่ก้องมงทิ่มลงไปครับติดพี่งาม งัดมา อ่าพี่ก้องช่วย ป๋าหยัดงัดไปครับยังอยู่นะครับ โอ้โหมงไม่ข้ามครับพี่ก้องเน็ตไอดอลครับ เอาแต้มแรกของปรีดีครับหนึ่งต่อสองครับ คิดเยอะเกินไปแล้วลูกนี้ โป่งมาอีกครับ ออกหลังครับเอาละ สองต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟไปที่พี่เกตครับ เปิดไม่ดีครับโอ้โหเปิดวิ่งหน้าวิ่งหลังครับ เอาครับสามต่อหนึ่งครับ
ตีดีว่านี่ฝั่ง
เล่นป๋าหยัดให้ผมหน่อยครับโอ้โน่นเขาก็ยังมีเหมือรับอีกครับแต่ว่าตะโกนไม่ได้ครับพี่มาวินทักไปที่ซิโร่นะครับ อยู่ข้างบนครับตะโกนจนเจ็บคอ ป๋าหยัด
เตี้ยเตี้ย เตี้ยเตี้ยเตี้ย
ป๋าหยัดป๋าหยัดป๋าหยัด ป๋าหยัด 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 สุชาติสุชาติ ไปหลังอีกครับดูพี่งามยก เอาพี่ก้องเกี่ยวได้ครับเล่นเอง หัวสามดอกเอาพี่งามจับหนึ่งสองโหลยมาห่างครับ เอาป๋าหยัดยังไงโอ้โหไม่ทันครับ โอ้โหครับสามต่อหนึ่งครับราคายังอยู่ปรีดีครับ หนึ่งต่อสามครับปรีดีสี่สองครับมาที่ป๋าหยัด ครับจุลาครับคู่ต่อสู้ครับจับคู่กันครับโอ้โหพี่ก้อง แกเสียครับลูกนี้ สองต่อสามครับ
แก้ไปก่อนดิ
โอ้ราคาเยอะมาหรือเปล่าครับเน็ตไอดอลเราเริ่มงงงมึนๆครับ โหงมาหาพี่ก้องอีกครับเปิดสวยครับลูกนี้ป๋าหยัดงัดดี สับไป โอ้โหวิ่งดีเหลือเกินครับตัวยกฝั่งนู้น ออกแล้วเอาแล้วครับเปลี่ยนส่งครับ <laughs> นี่ครับเคยปะทะกันนะครับคู่นี้ครับมาจับคู่กันครับ ดูครับประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับลองดูแมตช์นี้ครับ สามต่อสอง ปั่นไปหาพี่เกดครับเปิดดูพี่งามยกกลับหลังครับ อ้าวครับยกไม่ข้ามครับมงก็ไม่ข้ามครับตรงนี้
ดีเขาเขาวิ่ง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 ดีอ่ะปีดี เอาแดงบาท
โอ้ต้องพักกินน้ำแล้วฝั่งนู้นมงลูกนี้กดเต็มที่แล้วครับ อืม มวยสู้อยู่แล้วครับฝั่งนี้ครับฝั่งนู้นก็สู้ราคาครับ สี่ต่อสองครับเน็ตไอดอลเสิร์ฟครับ ปั่นตรงกลางไปครับเปิดไปไหนครับโอ้เปิดได้วิ่งตลอดครับแต่ตัวยกเอามาดีครับ ตัวยกเอามาได้ทุกลูกครับ พี่งามปรีดีครับเสื้อเขียวครับตัวยก อ๋อเกมเสิร์ฟพี่เกครับสองต่อสี่มาหาป๋าหยัดครับ ลอยขึ้นไปครับ โอ้โหสกิดเบาไปหน่อย มาครับทางนู้นกด อืมมงเบาไปครับพี่ก้องครับ สามต่อสี่ครับ ปรีดีเสิร์ฟต่อครับเอายังครับยังได้ราคาอยู่ครับล็อกไว้ก่อนครับดูครับอย่าเพิ่งเสิร์ฟครับ ขอขานอกเล่นก่อนครับ อืมสู้จริงๆครับปรีดีครับสู้ราคาจริงๆครับ สมกับที่รอคอยเลยครับป๋าหยัดนี่นั่งรอเลยนะครับ กลับมาแล้วก็ต้องแบ่งนักกีฬาครับ เอาครับเสิร์ฟต่อครับสามต่อสี่ ดูลูกยกป๋าหยัดครับ อุ้ยเบาไปครับพี่ก้องเอาครับตรงนู้นเกี่ยวได้ พี่ก้องแปะไปเอาข้ามไปก่อนครับ ฝั่งนู้นต้องบุกนะครับบุกเอาแต้มนะครับ
ไกลไกล
เอาฝั่งนี้ต้องล็อกนะครับต้องล็อกพี่ก้องว่าไง ทิ่มลงไปครับงามอู้ยังทันครับ หยอดครับ ขยันงัดมา เอาครับสี่เท่ากันครับพี่ก้องตีไม่ตายครับ
สิเป็นโรคมันเย็น อย่าไม่นั่งเหรอ
สี่เท่ากันครับเสิร์ฟต่อสองแต้มติดครับพี่ก้องเปิด โอ้เปิดไม่ดีครับเอ้าก็เป็นแต้มของปรีดีครับ
ระวังเด้อตำรวจ ในงานมือในงาน เขาหยุดเฉยๆมาเลย เขาหยุดเฉยๆวันข้ามบ่
ห้าต่อสี่ครับโอ้โหสามแต้มติดครับมาที่พี่ก้องอีกครับเปิด ป๋าหยัดงัดไปสวยครับหมกไปหลังครับโอ้โหเกี่ยวได้ งัดไปสวยครับ ตีอัดพี่ก้องครับเกี่ยวได้ครับ ป๋าหยัด โอ้ยสะกิดได้ครับลูกนี้โอ้โห ป๋าหยัดถึงกับโล่งอกเลยครับลูกนี้ แหมอย่างนี้ค่อยกล้างัดปริมหน่อยครับ เอาครับเสียอุ้มสักลายครับอัดฉีดข้างใน หนึ่งพัน บาทเอาครับไปช่องขวา งามยกสวย อือหือเกมเกี่ยวครับ ห้าต่อสี่ครับ ปรีดีมาหาป๋าหยัด ป๋าหยัดจุฬายกสวยครับ บิดหน้าขวาครับโอ้โหติดพี่งามไหลมา ล่าขวาพี่ก้องต้องช่วยเหลือตัวเองแบกข้ามไปก่อน เอาครับต้องแลกแต้มนะครับล็อกแต้มนะครับ ไม่อยู่ครับล็อกไม่อยู่ครับ หกต่อสี่ครับ มาที่พี่ก้องนี้ก็เปิดนิ่มๆยกกลับหลังแล้วป๋าหยัด ไปครับเป๋แล้วครับ เจ็ด เจ็ดต่อสี่แล้วโอ้โหไปหลายแต้มเลยครับ โอ้โหกี่แต้มครับเสียไปครับ จากสี่ต่อสองครับ สี่ต่อสองครับขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อสี่ครับโอ้โหห้าแต้มติดครับ เอาครับต้องล็อกเกมเสิร์ฟให้อยู่ครับ เกมทำมันก็ต้องให้ เด็ดขาดครับสำหรับพี่ก้องครับ ป๋าหยัดถึงกับให้น้ำนะครับตอนนี้
แล้วจะยกให้ผมไหมเนี่ย
รอสักครู่นะครับ
ร้านบ่ เคลียร์พี่เคลียร์ต้องตีต้องโดด
โอ้ราคามันเยอะครับ
มากินน้ำก่อน
ต้องทวนให้ดีครับ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนมันพักร้อนนาน แม่งจากเงินเต็มกระเป๋าไปเหมือน
โอ้เล่นแล้วจำไม่ได้ครับ
ต้องโดดนะ ต้องโดดนะ
โอ้เงินแค่สองร้อยครับเบรกเกมนักกีฬาครับเอาครับ
สามสองนี่เหรอ
โอ้ข้างในนี่จับ สี่ห้าพันนะครับ โอ้ปาหลาดบอกยกเลิกเลยครับป๋าหยัดบอกนะครับแต้มตามอยู่
มันลืม
เสียสมาธิเลยครับเอาครับ
ลืมมันลืม
โอ้โห เอาครับเรียกสมาธิก่อนครับ ดีๆสู้ๆครับ เอาครับสี่ต่อเจ็ดครับเป็นเกมเสิร์ฟพี่ก้องครับ
ลูกเสือไม่มีไม่มีตะโก
โอ้ไหลสวยครับ
ใช่แล้ว ลูกเสือไม่มี
เจ็ดต่อสี่ครับ เอาครับแย่งกันเปิดครับ เอางามไหลได้ครับ เอาติดเกี่ยวป๋าหยัดครับต้องล็อกไว้ก่อนครับพี่ก้องว่าไง โอ้โหแกไม่โดดสับครับ เหมือนโดดผิดจังหวะครับ โอ้สับไม่ลงเลยครับพี่ก้องครับราคาเยอะครับกดดันครับครับ แปดต่อสี่ครับ โอ้ตั้งแต่สองแต้มนะครับยังไม่วางไม้เสิร์ฟเลยครับเอาไป เอาเกมเสิร์ฟพี่ก้องครับ สี่ต่อแปดครับ หยอดครับ ยังยกได้อยู่ครับ เปลี่ยนทรงครับอืมครับ เอาครับ แปดต่อสี่ครับ ไปพี่ก้องเปิดครับ ป๋าหยัด ล้นเลยครับ เอ้าเปิดไปไหนครับพี่เกต ยังเอามาได้อยู่ครับยังได้เล่นอยู่ครับ ป๋าหยัด เอาครับต้องแก้ไปก่อนครับ โอ้ยกดีเหลือเกินครับ เก้าต่อสี่ครับ เอาเริ่มตื้อแล้วพี่ก้องครับเวลามีราคาเยอะๆแบบนี้ครับ เก้าสี่ครับ จี้มันที่พี่ก้องครับ อยากงัดไปสวยนะครับลูกนี้ เรียนส่งครับ
เนี่ยนายใจเสียกลับเลยเนี่ย ช่องกลางเลย
สี่ต่อเก้าครับ ช่องกลางครับเอาครับเปิด
ไกลไกลไกล
แก้ไข เอาครับเป็นแต้มไหมครับ
โดดนะโดดนะโดดไป
จังหวะ ได้มาแต้มหนึ่งครับห้าต่อเก้าครับ ห้าต่อเก้าครับ ก้อง(เน็ตไอดอล)ครับไปที่พี่เกดครับเปิดไปข้างหลังครับงามยกกลับหลังมาครับโหพอดีพอดี ออกนะครับ แม่กดไม่ลงครับ เอาครับเป็นหกต่อเก้าแล้วครับ ได้มาสองแต้มครับไปอีกครับไปที่ตัวยกครับงาม ไหลห่างครับ โอ้โหมองดีครับเหลี่ยมนี้ เปลี่ยนส่งครับ เก้าต่อหกครับ โอ้เสียสมาธิหมดครับ เอาใหม่ครับ ตั้งลำกันใหม่ครับ
เขาชอบดึงนะจะได้ ฮะไม่ใช่ผมเขาทะเลาะอะไรกัน ลงสนามไงไอ้กองเชียร์ ตามหาทำไม นั่นแหละมันทำไมทะเลาะกันอ่ะ
เก้าต่อหกครับปรีดีเสิร์ฟมา
ออก
โอ้ครับ
เฮ้ย
หยอดครับ ยังได้อยู่ครับงาม เอาป๋าหยัด ต้องล็อกนะครับพี่ก้องต้องล็อกนะครับ เคาะโอ้โหหน้าซ้ายครับ โอ้โหไม่ยอมสับครับพี่ก้องครับ สิบต่อหกครับ ล็อกไม่อยู่แล้วครับ แต่ก็เกมสิบสองนะครับ มงไปครับมันแบบนี้ก็ไม่มีใครเกี่ยวแล้วครับ
ยอดทำหาอะไรหยอดนี่ยาวไปเลยเหรอ
เปลี่ยนส่งนะครับ หกต่อสิบครับ ไปหาพี่เกดครับเปิดหัวพี่งาม หยอดครับ เอาครับติดหลังเท้าป๋าหยัดเอาได้ครับ ข้ามไป เอาพี่งามกระชอก อ๋อชนเสาครับ โอ้เป็นแต้มของพี่ก้องครับได้มาอย่างฟุกๆครับแต้มครับ โอ้แต่ละสกอร์ครับ ขยับมาครับเป็นสิบต่อเจ็ดครับ เจ็ดต่อสิบครับมา ไปหลังครับ อ๋อเปิดหัว งามยกได้ครับ เอาติดหลังครับป๋าหยัดครับเอาจังหวะบุกครับพี่ก้องว่าไงต้องตัดสินใจโอ้มงไม่ลงครับ ดูฝั่งนู้นมั่งจึ๊กเอายังติดป๋าหยัด ไหลขึ้นไปยังไงพี่ก้องต้องสู้ครับตรงนี้โอ้ติดเกี่ยว งามไหลมา ออกไปเองครับโอ้บิดหนีครับ โอ้ได้แต้มมาแบบฟุกๆอีกแล้วครับฝั่งนี้ สิบแปดต่อสิบแล้วครับสองแต้มทันนะครับ โอ้หายใจหายคอไม่ค่อยทั่วท้องเลยครับ เสนอเสมอปีดีหน่อยครับ ปีดีนำอยู่นะครับ แปดต่อสิบครับเปิดไปช่องกลาง โอ้แกไหลมาครับล้นนะครับอ่าดูที่ป๋าหยัดครับดูพี่ก้องว่าไง ช่องกลางอ่าครับมวยรองมาแล้วกองเชียร์นี่รอเชียร์แกเยอะนะครับ โอ้ว่าปรีดีเขาสู้ราคาครับ ฝั่งนี้ก็รับกระจัดกระจายออกไปครับราคาครับ อือหือ ช่างอุ้มก็อัดฉีดไปแล้วครับสองพันครับไม่รู้ว่าจับมาเท่าไหร่ครับ ก็วัดได้เสียครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่าหนีอย่าหนี
เก้าต่อสิบครับ แต้มนี้เพื่อตีเสมอโอ้เสิร์ฟไปสวยครับเปิด ดูแกยกมาดีครับ โอ้โหยกมาดีครับ คนเปิดนั้นเปิดไม่ค่อยดีนะครับ แต่เอาลูกกลับมาได้สวยครับ เอามาดูเกมรับฝั่งนี้ครับสิบต่อเก้า กล้องเปิดครับ แต้มตื่นมาครับค่อยมั่นใจหน่อยครับ ช่องกลางอีกแล้วครับโอ้โห มาอีกแต้มหนึ่งมวยรองชนะแน่ ครับ น่าจะนะครับตอนนี้ความมั่นใจครับเริ่มมานะครับเพราะว่าห่างแต้มเดียวครับ แต่ฝั่งนู้นมีพื้นนะครับเป็นตะกร้อตัวยกทั้งคู่นะครับ เก้าต่อสิบส่งหลังมาอีกครับเอาครับเปิดดูลูกยกครับ โอ้เอามาอยู่ครับ ป๋าหยัดยังติดหลังเท้า ไหลเข้าไปพี่ก้องขึ้นโหดเอาครับติดพี่งาม ไหลเข้ามา มาป๋าหยัดดันมาพี่ก้องพี่ก้อง ทิมโอ้โห สิบเท่ากันครับ เอาแล้วครับช่างอุ้มสักลายครับดีใจครับ เฉพาะอาชีพสองพันครับ โอ้อาชีพคนละพันครับ เริ่มจะทำงานแล้วครับ
เตี้ยเตี้ยกินน้ำก่อน
เอาละวุ่นวายอีกครั้งครับสิบเท่าครับ รูปเกมนี่ทางนี้เป็นรองนะครับโอ้โหนำอยู่เพราะต้นเกมเองนะครับสี่ต่อสองครับ นอกนั้นเป็นของปรีดีหมดครับ
ซีโร่ถอยห่างมาหน่อยครับนักกีฬากำลังบู๊เต็มที่ครับถอยมาหน่อยครับ
ถือว่าเสิร์ฟสุดเส้นเหมือนกันครับพี่ก้องครับ เอาครับเสิร์ฟต่อครับสิบเท่ากันครับลูกนี้ครับเพื่อขึ้นแท่นครับ
ช่องเลยนู่นน่ะเสื้อแดงอ่ะวิ่งไป
สิบต่อสิบครับเอาครับจ้องเขม็งครับเน็ตไอดอลเราโป่งขึ้นไปหลังครับเอาพี่เกตเปิดดูลูกยก โอ้ยกสวยครับ เอา ยกสวยจริงๆครับฝั่งนู้นครับ โอ้ยกเลียนเน็ตเลยครับ เอาครับ โอกาสของปรีดีบ้างครับ มวยต่ออยู่ไม่ได้ครับเป็นฝั่งตอนนี้เป็นฝั่งเสิร์ฟครับมวยต่อครับ ถือว่ายัง โมเมนตัมกันอยู่ฝั่งโน้นครับ โอกาสที่จะขึ้นแท่นก่อนครับมาที่พี่ก้องครับเปิดโอ้โหเปิดสวยยกดีแรงๆตึ้งไปหลังโอ้โหตีไม่ถนัด เอายังไง ออกไปเองโอ้ยกห่างยังอยู่ครับ ไม่เสียแต้มแบบฟุกๆครับเน็ตไอดอลกับป๋าหยัดครับ คู่ต่อสู้ครับมาจับคู่กันครับวันนี้ ใช่แบบ โอ้เองขายเสมอมาเอาห้าสี่โอ้
ว่างว่างหลบว่างว่างว่างหลบ
เอาเน็ตไอดอลเสิร์ฟ ไปที่เดิมครับดูลูกยกโอ้โหลูกยกคงที่มากครับ ดูครับลูกยกคงที่มากครับ เอาครับยกดีครับมงดีสองสองทีเลยครับฝั่งปรีดีครับ เอาครับเกตปรีดีนะครับสิบต่อสิบ เลือกมาที่เอาครับป๋าหยัดรับเอง ไหลเข้าไป อุ้ยโอ้โห โอ้ยตกใจหมดครับ เอาแล้วต้องหนุ่มบางพีทนไม่ไหวต้องมาเทลูกเสิร์ฟครับ เอาแล้ว ทุกคนก็อยากชนะครับไม่เป็นไร เอาป๋าหยัด ป๋าหยัดต้องไปให้น้ำอีกแล้วครับ รอไปหมดแล้วครับป๋าหยัดบอกครับ ต้องโพกผ้าอีกนะครับป๋าหยัดต้องโพกผ้าอีกนะครับต้องรอสักครู่นะครับ <laughs> ยังไม่มัดหัวครับ ทางนู้นก็ตื่นเต้นครับเป็นเกมรับครับ เออจิตหัวใจไม่ค่อยดีแล้วแอดมินแล้ว เอาละครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมนะครับเอาครับเกมเสิร์ฟเน็ตไอดอลแทงไปหาพี่เกเปิดได้ขาพี่งามยกโอ้ยกสวยเหลือเกิน โอ้ยติดเกลียว ดูครับยกดีเหลือเกินครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เกมเสิร์ฟของปรีดีครับชิงกันขึ้นแท่นครับสกอร์นี้ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเกตปรีดีครับ สิบต่อสิบครับเปิดหัวสวยครับประหยัดยก ยกเอาล้นล้น เอายังตัดรองเท้าได้ครับเอาเข้ามานะครับพี่ก้องช่วยหน่อย ช่องกลาง เอาล็อกไว้ก่อนครับ
หายใจไม่อิ่มว่ะ
ตีตี ตี ตีตี ตี บอกพี่ก้องปั่นหน่อย พี่ก้องปั่นไปเลยปั่นไปเลยพี่ก้องปั่นไปเลย เอาแล้วก็ปั่นไป สิบเท่ากันครับ เอาครับยกดีอีกแล้วป๋าหยัดเกียวเอาขึ้นแท่นไหมขึ้นแท่นไหมเน็ตไอดอล โอ้ยอยู่กักกันครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ขึ้นแท่นไว้ก่อนครับเน็ตไอดอลกับป๋าหยัดครับ เอาแล้วครับ ว่า ว่า กล้อง ว่าเรียกพี่เรียกดิเรียกเรียกดิ ปั่นหน่อยปั่น กล้อง เอาครับแต้มเดียวเกมครับเน็ตไอดอลเราปั่นไม้หลังเอาพี่เกดเปิดหัวดูวิ่งงามยกโอ้ยกสวย อ่า โอ้ยชัยชนะของพี่ก้องเน็ตไอดอลครับโอ้ป๋าหยัดนี่ถึงกับอุ้มเลยครับ โอ้ยทำสำเร็จครับ โอ้ยเพื่อนกันเลยครับโอ้ จากเคยเป็นคู่ต่อสู้ครับกลายไปเป็นเพื่อนกันแล้วครับ โอ้โหมาเบียดเอาท้ายเกมครับเน็ตไอดอลครับ จับคู่กับป๋าหยัดจุลาครับถือว่ามีราคาได้เล่นครับปรีดีสู้ราคาอยู่แล้วครับเหลี่ยมแบบนี้ครับ โอ้โหครับ เอาครับขอบคุณทุกท่านครับเพื่อนๆครับที่รับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยครับผม